สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนตูมนะครับ อยู่ตำบลวังชมพู อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมินะครับ ตรงนี้ก็ไกลจากตัวจังหวัดสมควร แล้วก็ คงไม่ค่อยมีใครได้มาบ่อยนักนะครับ แต่ว่าที่นี่มีความสำคัญก็คือว่า มีการค้นพบรอยเท้าไดโนเสาร์เกือบ สองร้อย รอยนะครับ อยู่บนลานหินริมน้ำชีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไง ตรงนี้ต้อง ทางแยกเข้านะครับ ทางแยกเข้าจะอยู่ติดโรงเรียนบ้านโนนตูมนะครับ มีป้ายแบบ ต้อนรับทุกท่าน แล้วก็มีภาพไดโนเสาร์ด้วยนะครับ ผมเคยผมช่วงเนี้ย ผมได้ไปดูไดโนเสาร์รอยเท้าไดโนเสาร์เยอะมากที่ภูหลวงที่ยอดภูหลวงที่หนึ่งนะครับ ที่เขตที่หน่วยโคกนกกระบา แล้วก็ที่ก่อนขึ้นภูลมโล น้ำตกบันแดงนะครับ ก็มีรอยเท้าไดโนเสาร์เหมือนกัน แต่ที่นู่นจะเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์กินเนื้อนะครับ แต่ที่มีทั้งรอยเท้าไดโนเสาร์กินเนื้อและกินพืช รวมทั้งรอยเท้า อะไรบางอย่างที่ไม่แน่ใจว่าเป็นไดโนเสาร์แบบไหน ยังต้องรอการค้นคว้าต่อไป ตรงนี้ตรงที่ด้านหน้าเนี่ยจะมีป้ายนะครับ คราวนี้เนี่ยโชคดีได้ รับเกียรติจากอาจารย์ประเทืองจินตสกุลนะครับ จาก สถาบัน ไม้กลายเป็นหินนะครับ หรือพิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหินที่โคราชนะครับ ราชภัฏโคราช มาช่วยอธิบาย
ครับ ที่แห่งนี้ก็คือบริเวณที่เป็นเหมือนกับท่าเดินลงไปนะฮะยังบริเวณลาน ตลิ่งรอยเท้าไดโนเสาร์ นะครับลำน้ำชีนะครับ ซึ่ง มีอายุถึงประมาณ สองร้อยสิบ ล้านปีนะฮะก็ถือว่าเป็นรอยเท้าไดโนเสาร์ที่เก่าที่สุดในประเทศไทยและในอาเซียนนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็ ทางคณะก็กำลังจะเดินลงไปที่ลำน้ำชีนะครับ ตรงนี้เป็นลำน้ำชีทางต้นๆนะครับ แล้วก็ตลิ่งจะสูงมาก น้ำจะเซาะให้เห็นชั้นหินโบราณที่อยู่ด้านล่าง
ลำน้ำที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี้แหละครับก็คือลำน้ำชีนะฮะซึ่งเป็นส่วนของ ลำน้ำชีตอนบนน่ะนะครับ ครับ ซึ่งก็จะมีน้ำไหลน้อยนะครับในช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็คือช่วงธันวา นะครับ มกรากุมภามีนานะครับ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับ
โอ้โห
มันก็
เรือเรือวันนี้สวยมากๆเลยสวยมากๆเลยโอ้โห
ก็หนาสูงถึงประมาณ บางปีนะบางปีก็จะสูงถึงประมาณเกือบเป็นยอดไม้เลยนะครับ
นี่แหละ มานี่แหละ ที่พูดถึงมาเล่นน้ำอยู่นี่แหละ
ลานที่เราลานตลิ่งที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยครับก็คือลานรอยเท้าไดโนเสาร์นะครับที่มีเกือบร้อยรอยนะครับ
ถ้ามาบอกล่วงหน้าผมมาทำความสะอาด
เป็นร้อยเลยเลยครับอาจารย์
ใช่เกือบร้อยรอยนะครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราต้องมาอย่างนี้แหละ
และจริงๆอาจจะถึงร้อย ร้อยหรือมากกว่าร้อยรอยนะครับเพราะว่าบางส่วนมันหายเข้าไปในตลิ่งนะครับ
เพราะว่าถ้ามาทำความสะอาดแล้วมันจะเห็นชัด
ท่านก็สามารถเริ่มเห็นแล้วรอยเท้าไดโนเสาร์นี่ซีกเดียวนะครับซีกเดียวแล้วก็บางส่วนมันหายไปนะครับ นะฮะแล้วก็ท่านก็จะเริ่มเห็นรอยเท้าที่เป็นกีบนะครับนี่ฮะคล้ายๆคล้ายๆเป็นกีบนะฮะเป็นกีบอันนี้รอยเท้าตัวใหญ่นะฮะตัวใหญ่ นะครับ อ่าแล้วก็นี่ฮะ รอยเท้าตัวใหญ่นะครับรอยเท้าไดโนเสาร์ประเภทคอยาวหางยาวนะครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นตรงโน้นจะชัดกว่านี่แหละครับอันนี้ก็ใช่นี่ฮะมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้นะครับนะอันนี้ก็เป็นรอยเท้าที่เป็นกีบนะครับเห็นไหมฮะรอยเท้าที่เป็นกีบ นะครับ อ่าอันนี้รอยเท้าตัวใหญ่นั่นรอยเท้าตัวใหญ่
ตรงนี้ก็ใช่
อันนี้รอยเท้าที่เป็นกีบนะครับ
อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมอาจารย์
นะครับเดี๋ยวลองมาดูทางนี้นี่ฮะรอยเท้าที่เป็นกีบมันเดินมาเรื่อยๆนะครับเดินมาเรื่อยๆนะครับ อ่า อ่ารอยเท้าที่เป็นกีบ อ่าตรงตรงนี้ฮะชัดที่สุดนะครับ นะฮะนี่ท่านดูตรงนี้นะครับท่านดูตรงนี้นะครับ อ่า เนี่ยนะครับมันก็ประมาณสี่สิบสี่เซนนะครับ สี่สิบสี่เซน นะครับท่านจะเห็นเล็บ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 หน้าของมันสามสามเล็บมีชัดนะครับจริงๆมีเล็บตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็จะมีไม่ชัดนะครับแต่เห็นเล็บกดชัดอยู่สามนะครับนะฮะนี่ฮะขนาดนี้นะครับ อ่า
นี้ก็กีบใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ทีนี้ประเภทกีบนี่เดี๋ยวผมจะ เอ่อสาธิตให้ดูว่าเขาเดินยังไงนะครับ นี่เป็นกีบโอเคนะนี่ขนาดนี้นะหนึ่งนะ แล้วก็เดี๋ยว เอ่อ ทางด้านนี้อาจจะมีแล้วทางด้านนี้นะครับทางด้านนี้แล้วก็ทางด้านนี้นะครับแล้วก็ทางด้านนี้เนี่ยท่านเห็นกีบไหมครับท่านนึกว่าตัวของมันขนาดไหนนะที่อย่างนี้นะครับอ่าแล้วก็ ทางด้านนี้นะครับแล้วก็นี่ทางด้านนี้ นะครับแล้วก็ทางด้านนี้นะนี่ทางด้านนี้ ทางด้านนี้
อืม
นั่นนะเป็นกีบนะฮะนี่เป็นเป็นรอยเท้าที่น่าฉงนที่สุดนะครับเพราะว่าไม่เคยพบที่ไหน
อืม อืม มันเล่นอะไรเนี่ย
ในส่วนอื่นของโลกนะครับตามตามบันทึกที่มีอยู่ใน ตำราทางด้าน ซากดึกดำบรรพ์นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไดโนเสาร์หรือเปล่าหรือว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานประเภทอื่นนะครับแต่ สำหรับไดโนเสาร์ก็ที่ชัดๆก็อย่างที่เห็นนะฮะรอยเท้าที่ชาวบ้านเขาบอกว่าคล้ายรอยเท้าช้างเนี่ยนะครับเนี่ยแท้จริงแล้วก็คือรอยเท้าของ ซอโรพอดหรือว่าไดโนเสาร์กินพืชคอยาวหางยาว นะครับเพราะว่าจากการศึกษา โครงกระดูกที่เป็นเท้านะครับโครงกระดูกที่เป็นเท้าเนี่ยนะครับนะฮะมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆรอยเท้าช้างนะครับนะฮะคล้ายๆรอยเท้าช้างรอยเท้าช้าง ก็มันก็จะกลมๆใช่ไหมขาของช้างก็ ก็เป็นเป็นท่อนเอ่อเป็นท่อนใหญ่ใช่ไหมครับไดโนเสาร์ทางกินพืชก็จะเป็นลักษณะ เอ่อขาลำขาที่มันใหญ่อยู่ใต้ลำตัวนะครับ เอ่อแล้วก็รอยเท้าเหล่านี้ก็จะมีขนาดสม่ำเสมอนะวัดอันไหนอันไหนก็อยู่ประมาณนี้ฮะประมาณสี่สิบกว่าเซน
อันนี้ก็ใช่ไหมอาจารย์เป็นกรงเล็บอะไร
ครับครับใช่ฮะใช่นะครับทีนี้นอกจากรอยเท้านี้แล้วท่านก็จะเห็นรอยเท้าที่เป็นเป็นสามเป็นสามนิ้วนะครับท่านดูสามนิ้วนะครับนี่สามนิ้ว
อืม
นี่สามนิ้ว แล้วก็บางบางหลุมนี่มันจะเห็นลายเล็บกดแรงนะครับ อ่าเหมือนกับรอยเท้าไก่แบบนี้นะครับหรือว่าสัตว์ปีกนะครับ อ่าแล้วท่านดูจากนี่มาถึงนี้นะฮะนี่ฮะตัวก็ต้องร่วมสองเมตรความสูงถึงไหล่นะครับถึงถึงถึงหลังของมันนะครับนะครับนี่ฮะ
รบรบกวนช่วยวักน้ำใส่ได้ไหมครับ
ครับครับ
จะได้ชัด
เอ่อ ลองดู วักน้ำใส่ก็ได้เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ก็ได้มันก็จะเห็นรอยชัดขึ้นเอ่อ เดี๋ยวมีมีหลุมตรงโน้นนะจะชัดกว่านะครับ
อ๋ออ๋อหลุมนู้นชัดกว่า
เอาหลุมเอาหลุมนั้นชัดกว่า เอ่อหลุมตรงนั้น
อืม
อันนี้มาจุดเทียนใส่หน้าดู
ชัดกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นรอยเท้านี้นะครับก็ก็มีประมาณยี่สิบกว่ารอยท่านสังเกตดูนะรอยเท้ากีบจะมีไปเรื่อยๆจนจนถึงโน่นนะรอยเท้ากีบมากที่สุดนะครับ อันนี้ส่วนรอยเท้าสามนิ้วนะครับนี่ฮะรอยเท้ากีบนะครับท่านเห็นไหมครับ
อืม เออ
นี่มีใครมาวัดไม่ทราบนะเห็น
มันต้องมีคนมาวัดด้วยนะเนี่ย
มีคนมาวัดหรือเปล่า ผู้ใหญ่บ้าน
อันนี้เป็นรอยเท้ากีบอะไรนะ
มีใครมาวัดเหรอ
คือไม่ได้มี ไม่ได้มีชนิดเดียวอยู่รวมกัน
แต่มีคนมามาก่อนแต่เขาไม่ได้แจ้ง เราสภาพ
อ๋อ อ๋อนี่รอยรอยเขาทำแบบหล่อด้วยใช่ไหม เออเนี่ยท่านมาดูนะครับนี่ฮะลักษณะที่เป็นรอยเท้าสามนิ้ว
นี่ ตรงนี้มันมันมันจะชัดมากเลย
อ๋อเขาทำ
นี่ฮะสามนิ้วเขามาทำแบบหล่อ
เขาทำแบบหล่อ
ครับครับแบบรอไปเลย
ทำแบบหล่อ
สงสัยทำแบบหล่อไป
แล้วก็ลอกลอกแบบหล่อไปนะครับครับ
รอบแบบหล่อไป เนี่ยทีหลังอยากให้เข้ามาเผาไฟแถวนี้นะ
ครับ
บอกว่าจะเผาไฟไปเผาที่อื่น
อันนี้ก็ใช่ใช่อีกฝั่งนี้ก็ใช่อีก
เสียดาย เออ
เนี่ยท่านดูท่านดูรอยเท้านั้นนี่ก็สามนิ้วเหมือนกันเห็นไหมฮะ
แล้วปลิวมันหมดเลย สามนิ้วนะเออนั่นก็สามนิ้ว
เนี่ยสามนิ้วเหมือนกันเห็นไหมครับ ฮะ สามนิ้วเหมือนกัน
รอยอย่างนี้นะเคยเห็นมาตั้งนานหรือยัง
ครับ
ตั้งแต่พวกคุณมาอยู่ใช่ไหม เรื่อง
เมื่อก่อนเขาไม่ค่อยสังเกตอ่ะครับครับไม่ค่อยสังเกตกัน
ไม่ค่อยได้สังเกตดูใช่ไหม เออ
มันมีมากี่ล้านปีแล้วล่ะเอาก็คิดดูสิว่า
แต่ผมเคยได้ยินข่าวตั้งนานแล้วนะ
เอ่อ
ครับ
เขาบอกว่ามีที่อำเภอหนองบัวแดง
หินนี้นะครับกรมทรัพยากรธรณีเขาให้อายุสองร้อยสิบล้านปี
ฮะ
บริเวณ
หินหิน
แต่
เนี้ยนะฮะ
ครับนี่แหละ
หินนี้นะครับมันมีอายุหมายความว่าตั้งแต่ตอนที่มันตกตะกอนตอนที่เป็นตะกอนลำน้ำนะครับ
แต่มันอ่า ฮะฮะ ฮะฮะ
นะมันเป็นตะกอนแล้วก็ต่อมาก็ทับถมใช่ไหมฮะ
ฮะ ครับทับถมไปเรื่อย
อ่าทับถมตอนที่มันเป็นตะกอนอยู่ริมลำน้ำเนี่ยไดโนเสาร์ก็มาเดินหากินอยู่แถวนี้ไงครับอ่าซึ่งดินตอนนั้นมันยังชื้นอยู่ใช่ไหมพอเหยียบลงไปก็เป็นรอย
ๆอืม ฮะฮะ มันยังชื้นอยู่ใช่ไหม เป็นรอยว่าถูไปเลยฮะ
บุ๋มลงไปเลยใช่ไหมครับอ่าต่อมาก็แห้ง
อืมอืม
พอแห้งต่อมาก็พอน้ำมาใหม่ก็เอาตะกอนคนละคนละเนื้อกันอาจจะตะกอนที่เนื้อละเอียดกว่าหรือเนื้อหยาบกว่าก็มาตกลงไปในนี้ใช่ไหมครับ
อืม เออ เออ
แล้วต่อมาก็ทับถมหนาไปเรื่อยๆ
อืม
หนาจนกระทั่งกลายเป็น กลายเป็นน้ำหนักที่กดทับเลยก็ทำให้หินตอนบนก็
อันนี้เป็นกิ่ง
หินตอนบนก็กลายเป็นหินนะครับ แล้วต่อมานี่ฮะพวกเหล่านี้ก็กลายเป็นหินด้วยใช่ไหมครับ
อืม เป็นหินด้วยใช่ไหมฮะ
แล้ว เออครับแล้วต่อมาก็พอมันยกสูงขึ้นเป็นที่ราบสูงโคราชใช่ไหมครับเออก็ไอหินส่วนนี้ก็ผุไปใช่ไหมครับหมายความว่าส่วนส่วนที่ทับลงไปก็ผุไปมันก็อันนี้ก็เปิดได้เห็นนะอันนี้ก็เป็นหินทรายอันนี้ตัวนี้ก็อาจจะละเอียดกว่านะครับอาจจะไอ้พวกนี้อาจจะเป็นหินทรายแป้ง
อันนี้ชัดเนอะ ครับ ครับ
นะครับหรือทรายละเอียดนะครับไอ้พวกนี้เป็นหินทรายมันคนละเนื้อกันเพราะฉะนั้นมันเวลาหลุดเริ่มแตกออกมันก็จะแตกออกตามรอยที่ต่อที่ไม่สนิทนะครับเพราะฉะนั้น รอยที่เหยียบอยู่ก็เห็นที่จริงถ้าดูด้านนี้ก็อาจจะเป็นรอยนูนนะครับ
สวยนั่น ครับ
ด้านถ้าไม่หายนะฮะด้านนี้ก็จะเป็นรอยนูนอีกด้านนี้ก็จะเป็นรอยว้าวนะครับแต่เข้าใจว่ารอยนูนนี่ไอ้ไอ้นี้มันผุง่ายกว่าใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อ ครับ
มันผุง่ายกว่า อ่ะมันเป็นพวก นี่ฮะ อันนี้มันเป็นออกไปทางหินทรายแป้งเนื้อละเอียดกว่านะครับ
ครับ
ซึ่งหินทรายแป้งเนี่ยมันเกิดโดยกระบวนการอัดตัวมากกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงแต่
ตัวมาก
กินได้นะอาจารย์
หินทรายนี่มันมีสารเชื่อม
ครับ
มันจะ
หินอย่างนี้กินได้เนี่ย
แข็งเลยเออ
เขากินได้
เออก็บางคนก็กินพวกหินโคลนหินหินหินโคลนนะหินหินดินดาน
อ่า ใช่
เขาบอกว่าเนี่ย
นะครับ อ่าครับ
คุณโย่
ครับ
เขาบอกให้เอาไปถูตัว
ครับครับ
ตัวได้กินได้ด้วย
เออถูตัวได้เขาบอกว่าขี้ใครจะออกหมดเลย
เพราะฉะนั้นท่านสังเกตดูว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหนนะครับ
ตัวใหญ่นะฮะนั่นนะ
มันมันขนาดนี้นะฮะนี่
ฮะ
ซ้ายขวาเดินมาตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ตัวมันนะฮะ
มันต้องใหญ่แน่นอนฮะ
มันต้องมันต้องต้องใหญ่มากนะครับถึงจะเป็นแบบนี้ได้
ยี่สิบกว่าเมตรนะผมว่านะอาจารย์
ฮะอันนี้ก็เลยน่าสนใจว่า
ผมว่าตั้งยี่สิบกว่าเมตรนะนะ
มันเป็นสัตว์อะไร นะครับซึ่ง
นี่
ผู้เชี่ยวชาญไดโนเสาร์ขนาดที่เขาเคยทำวิจัยเรื่องไดโนเสาร์เขาก็มาเห็นนี้แล้วเขาก็บอกไม่เคยเห็นที่อื่นเลย นะครับในตำรับตำราก็ไม่ปรากฏ นะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะเป็นอะไรใหม่ของโลกก็ได้นะฮะที่นี่ ครับ